ปฏิบัติการล่าข้ามโลกทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อินเดียข้ามชาติ ตุ๋นมะกันโอนเงินมาไทย ตุ๋นคนไทย เปิดบัญชีม้านิติบุคคล คุณคาโอไลน์ เอ มาเชล รักษาราชการแทนผู้ช่วยทูตฝ่ายกฎหมาย สำนักงานสอบสวนกลาง สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย และคุณไบรอัน แอนเดอร์สัน รองผู้ช่วยทูตประจำภูมิภาค พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวปฏิบัติการล่าข้ามโลก ทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์อินเดียข้ามชาติ เนื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกาได้มีผู้เสียหายเป็นหญิงสูงวัยสัญชาติอเมริกันรายหนึ่ง มีปัญหาเรื่องการล็อกอินเข้าบัญชีอีเมลและ Microsoft จึงได้ลองค้นหาหมายเลขโทรศัพท์ของทีมช่วยเหลือจากบริษัท Microsoft ผ่าน Google Search และได้พบกับหมายเลขโทรศัพท์จากเว็บไซต์หนึ่ง จึงได้ลองติดต่อ จากนั้นได้มีบุคคลปลายสายซึ่งพูดภาษาอังกฤษสำเนียงอินเดีย ได้แอบอ้างว่าเป็นทีมช่วยเหลือของบริษัท Microsoft โดยได้ทำทีให้การช่วยเหลือผู้เสียหาย และก็หลอกให้ผู้เสียหายนั้นติดตั้งโปรแกรมควบคุมการเข้าถึงคอมพิวเตอร์จากระยะไกล เพื่อแก้ปัญหาดังกล่าว ผู้เสียหายหลงเชื่อจึงทำตามคำแนะนำของคนร้าย และกดอนุญาตให้คนร้ายแก้ไขข้อมูลในคอมพิวเตอร์ ต่อมาคนร้ายแจ้งว่าได้แก้ไขบัญชีอีเมลให้เรียบร้อยแล้ว ทาง Microsoft จะ refund เงินคืนให้แก่ผู้เสียหายจำนวน 49.99 USD แต่คนร้ายอ้างว่าได้โอนเงินเข้าบัญชีผู้เสียหายเกินไป เป็นจำนวนเงิน 49,999 USD คนร้ายจึงแจ้งให้ผู้เสียหายนั้นโอนเงินคืน เนื่องจากใส่ตัวเลขจำนวนเงินผิด หากผู้เสียหายไม่โอนเงินคืน คนร้ายต้องถูกไล่ออกจากบริษัท ผู้เสียหายสงสารและก็หลงเชื่อ สุดท้ายจึงโอนเงินไปยังบัญชีนิติบุคคลของธนาคารแห่งหนึ่งในประเทศไทยจำนวน 49,840 USD หรือประมาณ 1,738,916 บาท นอกจากนี้เมื่อผู้เสียหายโอนเงินเรียบร้อย คนร้ายยังได้ส่งข้อความเยาะเย้ยผู้เสียหายว่าถูกหลอกให้โอนเงินอีกด้วย จากนั้นผู้เสียหายได้ติดต่อธนาคารและก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่ FBI ในสหรัฐอเมริกา จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินเบื้องต้นทำให้ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วผู้เสียหายมีบัญชีธนาคารจำนวน 2 บัญชี โดยคนร้ายได้ใช้โปรแกรมควบคุมระยะไกล โอนเงินของผู้เสียหายจากบัญชีธนาคาร A ไปยังบัญชีธนาคาร B จำนวน 49,999 USD ซึ่งผู้เสียหายไม่ได้ทำรายการโอนเงินด้วยตัวเองแต่อย่างใดทำให้มียอดเงินเข้าบัญชีธนาคาร B คนร้ายจึงหลอกว่าโอนผิด แล้วให้ผู้เสียหายนั้นโอนเงินจากธนาคารเข้าบัญชีคนร้ายที่อ้างว่าเป็นของบริษัท Microsoft ต่อมา FBI สหรัฐอเมริกาได้ประสานงานไปยังบช.สอท.เพื่อดำเนินการอายัดบัญชี และสืบสวนจับกุมตัวคนร้ายที่เกี่ยวข้อง โดยผู้กำกับการ 4 สอท. 2 พร้อมชุดสืบสวนได้สอบสวนจนพบหลักฐานว่ามีคนร้ายกลุ่มหนึ่งในประเทศไทย ได้ใช้บัญชีธนาคารที่จดทะเบียนโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด รับโอนเงินจากผู้เสียหายในสหรัฐอเมริกา โดยตัวการสำคัญเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเปิดและก็การใช้บัญชีธนาคารดังกล่าว เป็นคนสัญชาติอินเดีย โดยคนอินเดียกลุ่มนี้มักจะหลอกลวงคนไทยที่ต้องการกู้เงินหรือยืมเงิน ให้นำเอกสารส่วนตัวไปให้ จากนั้นก็จะนำเอกสารของคนไทย มอบให้ตัวแทนนายหน้าที่ได้รับจดทะเบียนนิติบุคคล ไปดำเนินการจดทะเบียนในรูปแบบบริษัท หรือห้างส่วนจำกัด โดยตัวแทนมีค่าดำเนินการจดทะเบียนจำนวน 7,000 บาท จากนั้นจะนำเอาเอกสารนิติบุคคลไปเปิดบัญชีธนาคารในประเทศไทย เพื่อใช้เป็นบัญชีม้าในการรับเงินจากเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ โดยบัญชีม้านิติบุคคลสามารถโอนเงินได้ครั้งละจำนวนมาก โดยไม่ต้องยืนยันตัวตน และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเหยื่อโอนเงินง่ายขึ้น เนื่องจากเป็นบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อนิติบุคคล จากการสืบสวนพบความเชื่อมโยงของเส้นทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มคนร้าย ซึ่งเป็นบัญชีธนาคารของนายชาญ กรรมการของห้างส่วนจำกัดพาวเมโต โดยในวันเกิดเหตุนั้นพบว่ามีการโอนเงินจากห้างหุ้นส่วนจำกัดทินเรียลตี้ อันนี้เป็นบัญชีม้าไปยังบัญชีธนาคารของนายชาญจำนวน 104,400 บาท เมื่อตรวจสอบบัญชีของนายชาญพบว่ามีเงินในบัญชีถึง 1,000,048 บาท 96 สตางค์จึงได้อายัดบัญชีธนาคารดังกล่าวเพื่อส่งไปที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ดำเนินการตรวจสอบ นอกจากนี้ยังพบว่าบัญชีธนาคารของนายชาญนั้นได้ถูกใช้โอนเงินซื้อทองคำแท่งจากร้านทองแห่งหนึ่ง ย่านพาหุรัดกรุงเทพเป็นจำนวนมาก โดยมีชายอินเดียเป็นผู้ไปรับทองคำแท่งดังกล่าว จึงชื่อว่าเป็นลักษณะของการกระทำเป็นกระบวนการและมีการแบ่งหน้าที่ในการทำต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มงานสนับสนุนไซเบอร์และเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองนำหมายค้นศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำการตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งที่ตำบลสามกออำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพบนางสาวอารยาและนายอัศวานิซึ่งเป็นสัญชาติอินเดียเป็นผู้ครอบครองและพักอาศัยอยู่บ้านหลังดังกล่าวตรวจค้นภายในบ้านพบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และก็บัตร ATM ซึ่งเป็นชื่อบัญชีของนายชาญและของกลางอื่นๆที่เกี่ยวข้องจำนวน 19 รายการเพื่อสืบสวนขยายผลในเวลาต่อมา จากการขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานสามารถแจ้งข้อกล่าวหาคนไทยจำนวน 3 รายได้แก่ 1 นายชาญในข้อหายินยอมให้ผู้อื่นนำบัญชีไปใช้ 2 นางสาวประนอมกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดทินเรียลตี้และ 3 นางสาวสร้อยกรรมการห้างส่วนจำกัดทินเรียลตี้โดยทั้ง 3 รายให้การเบื้องต้นว่าพวกตนได้นำเอาเอกสารส่วนตัวอย่างเช่นบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านให้แก่ชายชาวอินเดียรายหนึ่งซึ่งเป็นผู้ปล่อยเงินกู้ในพื้นที่เสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต่อมาจึงทราบภายหลังว่าตนเองนั้นถูกนำหลักฐานไปจดเป็นนิติบุคคลและเปิดบัญชีม้านิติบุคคลล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถรวบรวมหลักฐานจนออกหมายจับชาวอินเดียซึ่งเป็นตัวการสำคัญ ในจำนวน 2 รายนั้นก็คือนายกฤษณะตามหมายจับของศาลอาญา คนที่ 2 นายอัศวนิตามหมายจับของศาลอาญาในข้อหาสมคบกันตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดร้ายแรงเกี่ยวกับองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนโดยแสดงตนเป็นคนอื่น และร่วมกันโดยทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ พร้อมกับได้มีการประสานตำรวจสากลในการออกหมายแดงเพื่อติดตามจับกุมตัวคนร้าย ซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีมาดำเนินคดีต่อไป โดยสามารถประสานอายัดเงินในบัญชีของคนร้ายได้ทันเวลา และได้ร่วมกันส่งมอบเงินคืนให้กับตัวแทนผู้เสียหายจำนวน 1,643,349 บาท 40 สตางค์ โดยเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐอเมริกาและตัวแทนผู้เสียหายต่างได้แสดงความขอบคุณผู้บังคับบัญชาและชุดสืบสวนตำรวจไซเบอร์ที่ร่วมกันปฏิบัติการในครั้งนี้ถือว่าเป็นการประสานงานร่วมมือกันระหว่างประเทศในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ